วันนี้เรามีเรื่องที่ค่อนข้างน่าติดตามมาคุยกัน เป็นเรื่องที่ เกิดขึ้นในการประชุมสุดยอดอาเซียนครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งมันมีปฏิสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างผู้นำกัมพูชา ผู้นำไทย แล้วก็ประธานาธิบดีทรัมป์ของสหรัฐในตอนนั้นเลย
ใช่ค่ะ การวิเคราะห์ก็จะเน้นไปที่ ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ โดยเฉพาะ 3 ประเทศนี้เลยสหรัฐ ไทย กัมพูชา ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
น่าสนใจมากครับ เริ่มกันที่บริบทก่อนประชุมเลยดีกว่านะครับ สถานการณ์กัมพูชาตอนนั้น ก็น่าสนใจทีเดียว
เหมือนกับว่ามีแรงกดดันเข้ามาเยอะเลย โดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจนี่ดูจะหนักเป็นพิเศษ
ใช่ครับ
แรงกดดันเศรษฐกิจมันหนักจริง ๆ มีการอ้างถึงหลายอย่างที่สะสมมา
ครับ
ไม่ใช่แค่เรื่องในประเทศนะคะ แต่ยังมีแรงกดดันจากข้างนอกด้วย โดยเฉพาะจากนานาชาติ เรื่องเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติอะไรพวกนี้
อ๋อ มีเรื่องนั้นด้วย
ใช่ค่ะ แล้วก็ปัญหาค้ามนุษย์ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นปัญหาใหญ่ที่ฝังรากลึกมานาน
การที่เจอแรงกดดันทั้งเศรษฐกิจทั้งภาพลักษณ์ระหว่างประเทศแบบนี้ มันก็น่าจะส่งผลต่อ ท่าทีหรือเป้าหมายของผู้นำกัมพูชาในการประชุมครั้งนี้พอสมควรเลยนะครับ
แน่นอนค่ะ มุมมองที่เขานำเสนอในแหล่งข้อมูลนี้คือ ผู้นำกัมพูชาฮุนมาเนตนะคะ อยู่ในสถานะที่อาจจะเรียกว่าหลังพิงฝานิดๆ
อืม
คือต้องการหาทางออก ต้องการการสนับสนุน หรืออาจจะอยากลดแรงกดดันต่างๆ ที่เจออยู่ทำให้ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการปฏิสัมพันธ์ในเวทีแบบนี้เนี่ย มันถูกจับตามอง แล้วก็มีความหมายแฝงอยู่มาก
แล้วในสถานการณ์ที่ดูเปราะบางแบบนั้นนะครับ แหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยเขาชี้ให้เห็นความพยายามของผู้นำกัมพูชา ในการสร้างความสัมพันธ์กับผู้นำสหรัฐยังไงบ้างครับ
จุดนี้ก็เป็นอีกประเด็นที่การวิเคราะห์เขาให้ความสำคัญนะคะ มีการบรรยายถึงความพยายามจะเข้าไปใกล้ชิดกับประธานาธิบดีทรัมป์แบบเห็นได้ชัดเลย
ครับ
มีการใช้คำชื่นชมที่ค่อนข้างจะพิเศษมากๆ หรือที่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า effusive praise อะค่ะ คือยกย่องมาก
มากขนาดไหนครับ พอจะมีตัวอย่างที่ชัดๆไหม
ๆ มีค่ะ ที่เขาหยิบยกมาเป็นพิเศษในวิดีโอ แล้วก็ดูน่าประหลาดใจนิดหน่อยคือ ในระหว่างพิธีลงนามข้อตกลง ผู้นำกัมพูชาถึงกับกล่าวเสนอชื่อประธานาธิบดีทรัมป์ให้ได้รับรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพเลยนะคะ
โห เสนอชื่อรางวัลโนเบลเลยเหรอครับ สุดยอดไปเลย การกระทำแบบนี้เนี่ยเขาตีความยังไงครับ ในแหล่งข้อมูลที่เราดูอยู่ มันสะท้อนอะไรเหรอ
คือมองว่านี่เป็นการแสดงความพยายามอย่างยิ่งยวดเลยที่จะเอาอกเอาใจหรือสร้างไมตรีจิตกับผู้นำมหาอำนาจ
ครับ
ในสถานการณ์ที่ตัวเองอาจจะไม่มีอำนาจต่อรอง หรือไม่มีข้อเสนออื่นที่น่าดึงดูดพอ เหมือนเป็นการส่งสัญญาณว่าอ่อนน้อมมากๆ เพื่อหวังผลอะไรบางอย่างตอบแทน
อืม เข้าใจได้
หรืออย่างน้อยก็อาจจะเพื่อลดท่าทีแข็งกร้าวที่อาจจะมาจากทางสหรัฐนะคะ
ฟังดูเป็นการเดินเกมการทูตที่น่าสนใจนะครับ ในภาวะกดดัน ก็ต้องหาทางสร้างพันธมิตร หรือลดแรงเสียดทานให้ได้มากที่สุด แล้วเรื่องราวมันดำเนินต่อไปยังไงครับ มีจุดเปลี่ยนสำคัญอะไรเกิดขึ้น
มีค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่แหล่งข้อมูลนี้เขายกให้เป็นไฮไลท์เลยก็ว่าได้ เป็นช่วงเวลาสำคัญที่สุดของเหตุการณ์ทั้งหมด ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างพิธีลงนามข้อตกลงสำคัญนั่นเองค่ะ
เหตุการณ์นั้นคืออะไรครับ เล่าให้ฟังหน่อย
เป็นตอนที่ผู้นำจากประเทศไทย ซึ่งในแหล่งข้อมูลระบุชื่อคือคุณอนุทินชาญวีรกูลกำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่
อ๋อ ครับ
เนื้อหาหลักๆของสุนทรพจน์ตอนนั้นตามที่บันทึกไว้ ก็เป็นการเน้นย้ำหลักการพื้นฐานเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ คือ การแก้ปัญหาด้วยสันติวิธี การเคารพอธิปไตย อะไรทำนองนี้นะคะ ซึ่งก็เป็นหลักการสากลทั่วไป
ขณะที่คุณอนุทินกำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่แล้ว เกิดอะไรขึ้นครับ
ในจังหวะนั้นเอง ผู้นำกัมพูชาคือฮุนมาเนตได้พยายามจะโน้มตัวเข้าไป เหมือนจะพูดคุยหรือกระซิบกระซาบอะไรบางอย่างกับประธานาธิบดีทรัมป์ซึ่งนั่งอยู่ข้างๆกัน การกระทำนี้คือเกิดขึ้นตอนที่ผู้นำไทยกำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่เลย ต่อหน้าคนเยอะแยะ ทั้งผู้ร่วมงานทั้งสื่อ
การกระทำแบบนี้ในเวทีระดับนานาชาติ ถือว่าผิดปกติไหมครับ
ผิดปกติมากค่ะ แล้วการตีความในแหล่งข้อมูลนี้ก็มองว่าเป็นการกระทำที่เสียมารยาทอย่างร้ายแรงเลยนะคะ
โอ้โห
แล้วก็เป็นการไม่ให้เกียรติอย่างยิ่ง ต่อผู้นำไทยที่กำลังเป็นคนพูดหลักในตอนนั้น เหมือนกับว่าไม่ได้ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่ต่อหน้าสาธารณชนเลย
แล้วปฏิกิริยาของประธานาธิบดีทรัมป์ล่ะครับ ต่อเหตุการณ์นี้เป็นยังไง อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ทุกคนจับตามองเลย
ใช่ค่ะ แล้วปฏิกิริยาของทรัมป์นี่แหละ ตามภาพที่เห็นนะคะ ทรัมป์ไม่ได้หันไปมองหรือว่าแสดงท่าทีสนใจที่ฮุนมาเน็ตพยายามจะเข้ามาคุยด้วยเลยแม้แต่น้อย แต่กลับทำสิ่งที่มีนัยยะสำคัญมากกว่านั้น
เขาทำอะไรครับ
ทรัมป์ใช้มือขวาของเขานะคะ แตะลงไปที่บริเวณขาของฮุนมาเน็ต
แตะที่ขา
ใช่ค่ะ เป็นการแตะที่ดูเหมือนจะเบาๆ แต่ก็หนักแน่นพอที่จะส่งสัญญาณบางอย่างได้ ตามการตีความนี้ การแตะขานั้นถูกมองว่าเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนให้ฮุนมาเนตหยุดการกระทำนั้นซะ
อ๋อ ให้หยุด
ใช่ค่ะ เป็นการบอกโดยไม่ต้องใช้คำพูดว่าให้ความสนใจแล้วก็ให้เกียรติผู้ที่กำลังกล่าวสุนทรพจน์อยู่ ซึ่งก็คือผู้นำจากประเทศไทยนั่นเอง ทรัมป์กำลังแสดงออกถึงการให้เกียรติประเทศไทยอย่างสูงเลยนะคะ
ครับ
แล้วก็เป็นการแสดงจุดยืนของมหาอำนาจต่อหน้าประชาคมอาเซียน แล้วก็สื่อทั่วโลก ว่าให้ความสำคัญกับใคร หรือกำลังเลือกข้างใครในสถานการณ์นั้น
อืม
การกระทำเล็กๆ น้อยๆ นี้ก็เลยถูกขยายความว่าเป็นการเชิดชูเกียรติและศักดิ์ศรีของประเทศไทยในเวทีระดับนานาชาติเลยค่ะ
น่าทึ่งนะครับที่รายละเอียดเล็กๆ แบบนี้ ถูกตีความเป็นในเชิงยุทธศาสตร์ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศเด่นลึกซึ้งขนาดนี้ แล้วหลังจากเหตุการณ์ที่ค่อนข้างจะอึดอัดแล้วก็เต็มไปด้วยนัยยะทางการทูตนี้แล้ว มีอะไรเกิดขึ้นต่อไปครับ
หลังจากนั้นก็เข้าสู่ช่วงของการลงนามในข้อตกลงต่างๆ อย่างเป็นทางการค่ะ ซึ่งก็มีอยู่หลายฉบับนะคะ แต่ว่าแหล่งข้อมูลนี้เขาจะโฟกัสไปที่ 3 ฉบับหลักๆ ที่เกี่ยวกับ 3 ประเทศนี้
มีข้อตกลงอะไรบ้างครับ
ฉบับแรกนะคะ คือข้อตกลงสันติภาพ ซึ่งแหล่งข้อมูลบอกว่ามีเป้าหมายเพื่อยุติความขัดแย้งแถวแถวชายแดนไทยกัมพูชานะคะ
ครับ
ฉบับที่ 2 คือข้อตกลงทางการค้าแบบทวิภาคีระหว่างสหรัฐกับกัมพูชา
อืม
และฉบับที่ 3 คือบันทึกความเข้าใจหรือ MOU ว่าด้วยความร่วมมือด้านห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญ ระหว่างสหรัฐกับประเทศไทยค่ะ
เราลองมาเจาะลึกเนื้อหาของข้อตกลงเหล่านี้ตามที่แหล่งข้อมูลวิเคราะห์ไว้หน่อยดีไหมครับ เริ่มที่ข้อตกลงระหว่างสหรัฐกับกัมพูชาก่อนเป็นยังไงบ้างครับ
สำหรับข้อตกลงการค้าระหว่างสหรัฐกับกัมพูชาที่ชื่อ Agreement on Reciprocal Trade นะคะ การวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลนี้ค่อนข้างจะเข้มข้นแล้วก็มองไปทางเดียวกันเลยค่ะ คือมองว่านี่เป็นข้อตกลงที่กัมพูชาเสียเปรียบอย่างมหาศาล
เสียเปรียบมหาศาลเลย
ใช่ค่ะ ถึงขั้นใช้คำว่าเป็นเหมือนสัญญาจำยอมทางเศรษฐกิจเลยทีเดียว
โห ทำไมถึงใช้คำรุนแรงขนาดนั้นเลยครับ มีรายละเอียดอะไรในข้อตกลงที่ทำให้การวิเคราะห์ออกมาแบบนี้
ประเด็นหลักที่เขาหยิบยกมาคือเรื่องกำแพงภาษีค่ะ ตามข้อมูลที่นำเสนอเนี่ย กัมพูชาตกลงที่จะยกเลิกกำแพงภาษีทั้งหมดคือ 100%เลย ให้กับสินค้าทุกประเภทที่นำเข้าจากสหรัฐ
ยกเลิก100%เลย แล้วในทางกลับกันสหรัฐทำอะไรให้กัมพูชาบ้างครับ
นี่แหละค่ะ คือจุดที่การวิเคราะห์มาว่ามันไม่เท่าเทียมกัน เพราะในขณะที่กัมพูชายกเลิกภาษีให้สหรัฐ 100%เนี่ย ทางสหรัฐยังคงกำแพงภาษีสำหรับสินค้าส่วนใหญ่ที่นำเข้าจากกัมพูชาไว้ที่ประมาณ 19%ตามข้อมูลที่ระบุไว้นะคะ
โอ้โห ต่างกันเยอะเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งแน่นอนว่ามันสร้างความได้เปรียบทางการค้าให้กับสหรัฐอย่างชัดเจน
แค่เรื่องภาษีก็ดูต่างกันมากแล้ว มีเงื่อนไขอื่น ๆ อีกไหมครับ ที่ทำให้ถูกมองว่าเป็นสัญญาจำยอม
มีค่ะ นอกจากเรื่องภาษีแล้ว แหล่งข้อมูลยังชี้ไปที่เงื่อนไขอื่น ๆ ที่ผูกมัดกัมพูชาอีกหลายข้อเลย เช่น ห้ามนำเข้าสินค้าที่ใช้แรงงานบังคับ ซึ่งอาจจะกระทบอุตสาหกรรมบางอย่าง
ครับ
และที่สำคัญมาก ๆ คือ เงื่อนไขด้านความมั่นคงที่ระบุว่านโยบายต่างประเทศและความมั่นคงของกัมพูชา จะต้องดำเนินไปในทิศทางที่สอดคล้องกับผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา
เงื่อนไขด้านความมั่นคงเนี่ย ฟังดูเป็นการแทรกแซงกิจการภายในพอสมควรเลยนะครับ
ใช่ค่ะ แล้วการตีความในแหล่งข้อมูลนี้ก็มองไปทางนั้นเลย ว่านี่คือราคาที่กัมพูชาต้องจ่าย ในฐานะที่อยู่ในสถานะที่อ่อนแอกว่า หรือในมุมมองของแหล่งข้อมูลก็คือ ผู้แพ้ในเกมการทูตครั้งนี้
ต้องยอมรับเงื่อนไขที่เสียเปรียบเพื่อแลกกับการบรรเทาแรงกดดันทางเศรษฐกิจ หรืออาจจะเพื่อรักษาเสถียรภาพของรัฐบาลตัวเองไว้ ฟังดูเป็นข้อตกลงที่หนักหน่วงจริง ๆ ครับสำหรับฝ่ายกัมพูชาตามการวิเคราะห์นี้ แล้วหันมามองที่ฝั่งไทยบ้าง ข้อตกลงที่เราลงนามกับสหรัฐ ซึ่งเป็น MOU เรื่องแร่ธาตุสำคัญ มีลักษณะแตกต่างออกไปอย่างไรครับ แหล่งข้อมูลนำเสนอภาพที่ต่างกันชัดเจนเลยใช่ไหมครับ
แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยค่ะสำหรับบันทึกความเข้าใจ หรือ MOU เรื่องความร่วมมือเพื่อสร้างความหลากหลายให้ห่วงโซ่อุปทานแร่ธาตุสำคัญ ระหว่างสหรัฐกับไทยเนี่ย แหล่งข้อมูลนำเสนอในโทนที่ต่างไปเลย
แตกต่างไปในทางไหนครับ
นำเสนอในลักษณะของความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์ระหว่างพันธมิตรค่ะ
อ๋อ เป็นพันธมิตร
ใช่ค่ะ คือเป็นการตกลงที่จะทำงานร่วมกันเพื่อเป้าหมายที่สำคัญต่ออนาคตทางเศรษฐกิจและความมั่นคงของทั้งสองประเทศ โดยเฉพาะเรื่องการหาแหล่งแร่ธาตุสำคัญใหม่ๆ เพื่อลดการพึ่งพาแหล่งเดิมๆที่อาจจะมีความเสี่ยง
ครับ
ไม่ได้มีลักษณะของการถูกบีบบังคับ หรือต้องยอมรับเงื่อนไขที่เสียเปรียบเหมือนกรณีของกัมพูชาเลยแม้แต่น้อย
แสดงว่าการวิเคราะห์ในวิดีโอนี้ วางตำแหน่งของไทยกับกัมพูชาไว้ต่างกันอย่างชัดเจนเลย ในความสัมพันธ์กับสหรัฐหลังการประชุมครั้งนี้
ถูกต้องค่ะ มีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพที่ตัดกันชัดเจนมากๆ
ครับ
ประเทศไทยถูกมองว่าอยู่ในสถานะของหุ้นส่วน partner หรือพันธมิตร ally ที่ได้รับเกียรติได้รับเชิญให้มาร่วมมือในโครงการที่สำคัญเชิงยุทธศาสตร์
อืม
ส่วนกัมพูชาถูกมองว่าอยู่ในสถานะของผู้แพ้ หรือฝ่ายที่ต้องยอมจำนนต่อเงื่อนไขที่ถูกกำหนดมา เป็นภาพที่แตกต่างกันมาก ตามการตีความที่นำเสนอในแหล่งข้อมูลนี้นะคะ
เข้าใจเลยครับ เป็นการเปรียบเทียบที่ชัดเจนมาก แล้วบทสรุปโดยรวมหรือการตีความผลลัพธ์สุดท้ายจากมุมมองของแหล่งข้อมูลนี้ เขาสรุปว่าอย่างไรบ้างครับ ใครได้ใครเสียในภาพรวม
ค่อนข้างจะฟันธงชัดเจนค่ะ ในการวิเคราะห์นี้มองว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น ตั้งแต่บริบทก่อนประชุม ปฏิสัมพันธ์ระหว่างผู้นำ ไปจนถึงข้อตกลงที่ลงนามกัน ล้วนสะท้อนชัยชนะของประเทศไทยในหลายมิติเลย
ชัยชนะในมิติไหนบ้างครับ
หลายด้านเลยค่ะ 1 คือ การได้มาซึ่งสันติภาพตามแนวชายแดน หรืออย่างน้อยก็ข้อตกลงที่จะนำไปสู่สันติภาพตามแนวทางที่ไทยต้องการ
ครับ
2 คือ การได้รับเกียรติและการเชิดชูศักดิ์ศรีอย่างสูงในเวทีระดับโลก โดยเฉพาะจากปฏิกิริยาของผู้นำสหรัฐที่เราคุยกันไป
อืม
และ 3 คือ การได้กระชับความสัมพันธ์ในฐานะพันธมิตรทางยุทธศาสตร์กับสหรัฐ ผ่าน MOU เรื่องแร่ธาตุสำคัญ ซึ่งมันมีนัยยะถึงความร่วมมือทางเศรษฐกิจและความมั่นคงในระยะยาวเลยนะคะ
เรียกได้ว่าในมุมมองนี้ไทยได้ประโยชน์หลายต่อเลยทีเดียว และในทางกลับกันสำหรับกัมพูชาล่ะครับ ผลลัพธ์สุดท้ายถูกมองว่าอย่างไร
ก็เป็นไปในทางตรงกันข้ามอย่างสิ้นเชิงค่ะ แหล่งข้อมูลมองว่ากัมพูชาคือผู้แพ้ที่ชัดเจนในเกมการทูตครั้งนี้
ครับ
เป็นผู้ที่เริ่มต้นสร้างความตึงเครียดหรือความขัดแย้ง แต่สุดท้ายกลับเป็นฝ่ายที่ถูกบีบให้ต้องยอมยุติ ต้องเผชิญกับสถานการณ์ที่ น่าอับอายหรือเสียหน้าในเวทีระหว่างประเทศ จากเหตุการณ์ที่พยายามจะคุยกับทรัมป์ตอนนั้นนะคะ
นอกจากความเสียเปรียบในข้อตกลงการค้า และการเสียหน้าทางการทูตแล้ว มีผลกระทบด้านอื่นอีกไหมที่แหล่งข้อมูลนี้ชี้ให้เห็นสำหรับกัมพูชาครับ
มีประเด็นที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะดูย้อนแย้งในตัวเองอยู่เหมือนกันนะคะ
ยังไงครับ
คือในข้อตกลงสันติภาพที่ลงนามกันนั้นนะคะ มีเงื่อนไขหนึ่งที่ระบุว่า กัมพูชาจะต้องให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการปราบปรามเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่ใช้กัมพูชาเป็นฐาน
อ๋อ ครับ แล้วมันย้อนแย้งอย่างไรครับ
การวิเคราะห์ในแหล่งข้อมูลนี้มองว่ามันย้อนแย้งตรงที่ เครือข่ายอาชญากรรมเหล่านี้ ตามที่ข้อมูลเขาอ้างนะคะ เป็นแหล่งผลประโยชน์สำคัญ หรืออาจจะเป็นเส้นเลือดใหญ่หล่อเลี้ยงกลุ่มผู้มีอำนาจบางกลุ่มในกัมพูชาเอง การที่ต้องไปร่วมรู้ปราบปรามอย่างจริงจัง ก็เลยไม่ต่างอะไรกับทุบหม้อข้าวตัวเองอะค่ะ
โอ้โห ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็เท่ากับว่าข้อตกลงนี้สร้างปัญหาใหม่ให้กับผู้ปกครองกัมพูชาเองเลยสิครับ
ตามการตีความนี้ก็เป็นอย่างนั้นเลยค่ะ คือแม้ว่าข้อตกลงต่างๆ ที่ลงนามไป โดยเฉพาะข้อตกลงการค้า อาจจะช่วยซื้อเวลา หรือยืดการล่มสลายทางเศรษฐกิจออกไปได้ชั่วคราว แต่ก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่สูงลิ่ว
ครับ
ทั้งการเสียเปรียบทางเศรษฐกิจ การผูกมัดนโยบายกับสหรัฐ แล้วก็ยังอาจจะต้องบั่นทอนฐานอำนาจและผลประโยชน์ของตัวเองในระยะยาว จากการปราบปรามอาชญากรรมตามเงื่อนไขในข้อตกลงสันติภาพอีกด้วย
อืม
เป็นสถานการณ์ที่ซับซ้อนแล้วก็ดูเหมือนจะเสียมากกว่าได้ในระยะยาวตามมุมมองนี้นะคะ
ฟังการเจาะลึกจากแหล่งข้อมูลนี้แล้วก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากๆเลยนะครับ ตั้งแต่บริบทความกดดันที่กัมพูชาเจออยู่ก่อนประชุม
ค่ะ
เหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นระหว่างประชุม โดยเฉพาะปฏิสัมพันธ์ที่น่าจับตามองระหว่างผู้นำทั้ง 3 ท่าน แล้วก็ผลลัพธ์ที่ตามมาในรูปของข้อตกลง ซึ่งถูกตีความว่ามีลักษณะแตกต่างกันอย่างมากระหว่างกรณีของไทยกับของกัมพูชา
ใช่ค่ะ แหล่งข้อมูลที่เรานำมาคุยกันวันนี้ได้นำเสนอภาพ และการวิเคราะห์ที่ค่อนข้างจะมีทิศทางที่ชัดเจนมากๆ จากมุมมองหนึ่งนะคะ ซึ่งเน้นย้ำถึงผลกระทบทางการทูตและเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นกับทั้งไทยและกัมพูชาหลังจากการประชุมครั้งนั้น
ครับ
การเปรียบเทียบสถานะของไทยในฐานะพันธมิตรที่ได้รับเกียรติ กับกัมพูชาในฐานะผู้แพ้ที่ต้องยอมรับเงื่อนไขเนี่ย ถือเป็นแกนกลางสำคัญของการวิเคราะห์ทั้งหมดนี้เลยค่ะ
ก็นับว่าเป็นมุมมองหนึ่งที่ให้รายละเอียดและคำอธิบายที่น่าสนใจมากๆนะครับ ซึ่งแน่นอนว่านี่คือการตีความจากแหล่งข้อมูลที่เรามีอยู่ อาจจะมีมุมมองหรือการวิเคราะห์อื่น ๆ อีกก็ได้
แน่นอนค่ะ
สิ่งที่น่าจะชวนให้เราขบคิดกันต่อหลังจากได้ฟังข้อมูลชุดนี้ อาจจะเป็นคำถามที่ว่า พลวัตความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในภูมิภาคอาเซียน โดยเฉพาะเมื่อมีมหาอำนาจเข้ามาเกี่ยวข้อง
ค่ะ
แล้วก็มีการทำข้อตกลงที่ถูกมองว่าฝ่ายหนึ่งได้เปรียบ อีกฝ่ายเสียเปรียบอย่างชัดเจนแบบนี้ มันจะส่งผลต่อเสถียรภาพ ความร่วมมือ หรือแม้กระทั่งความไว้เนื้อเชื่อใจกัน ในหมู่ประเทศสมาชิกอาเซียนในระยะยาวต่อไปอย่างไร
น่าคิดมากค่ะ
นี่คงเป็นคำถามใหญ่ที่เราต้องติดตามหาคำตอบกันต่อไปในอนาคตนะครับ